จากอุตรูบอกเมืองนี้อยู่ทางทิศเหนือ เปลี่ยนชื่อไม่เพื่อแหล่งเล่าเรียนภาคเพียรศึกษา นามเกษมสีมา สุดท้ายย้ายลาสร้างแปลงเมืองใหญ่ที่เนินม่วงงาม เมืองนี้คือม่วงสามสิบ ปัญญา
ครับนมัสการนะครับพระครู สุตตพิชากรนะครับรองเจ้าคณะอำเภอม่วงสามสิบนะครับ ท่าน นายกอบตม่วงสามสิบท่านกำนันนะครับท่าน ทุกท่านนะครับก็ อยากจะนำเรียนนะครับว่าโครงการถนนสายวัฒนธรรมนำสู่ทานศีลภาวนานะครับและการสงเคราะห์นะครับเป็นโครงการที่ทางกรรมการมหาเถรสมาคมนะครับแล้วก็ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับ ร่วมกับทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับได้เล็งเห็นความสำคัญของเรื่องความสามัคคีนะครับแล้วก็การให้บวรก็คือบ้านวัดราชการเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับเพื่อเพื่อที่จะสร้างให้เกิดความมั่นคงนะครับของสถาบันชาตินะครับซึ่งโครงการนี้นะครับก็จะนำหลักการทำบุญนะครับก็คือเรื่องการบริจาคทานนะครับมาเป็นแนวทางในการที่จะให้ทุกคนได้มาร่วมกันทำกิจกรรมนะครับก็คือเป็นการบริจาคทานรักษาศีลภาวนานะครับแล้วก็นำไปสู่เรื่องการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ที่อ่อนแอนะครับซึ่ง โครงการนี้จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็เป็นจังหวัดนำร่องในการปฏิบัติ นะครับเรื่องโครงการนี้นะครับในส่วนของอำเภอม่วงสามสิบก็มีการทำกิจกรรมนี้มาโดยตลอด สามสี่ เดือนแล้วนะครับ ซึ่งมีวัดเข้าร่วมโครงการตอนนี้ก็ประมาณครึ่งหนึ่งของทั้งอำเภอก็ประมาณห้าสิบกว่าวัดแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นการทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมของตำบล ม่วงสามสิบเรานะครับ ซึ่งหลายๆอย่างที่ได้มาเห็นในวันนี้ก็ขอชื่นชมผู้ที่รับผิดชอบนะครับทั้งทาง อบตม่วงสามสิบทั้งทางกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ส่วนเกี่ยวข้องนะครับที่ได้ร่วมกันนะครับ ออกแบบวางแบบในการที่จะทำให้โครงการถนนสายวัฒนธรรมนั้นนะครับเป็นโครงการที่สืบทอดนะครับในสิ่งที่ดีๆที่ภูมิปัญญาท้องถิ่นเราได้ดำเนินการมานะครับซึ่งโครงการนี้นะครับเป้าหมายหลักก็คือต้องการที่จะให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามาช่วยกันนะครับในการที่จะดูแลซึ่งกันและกันพร้อมกันนั้นก็นำสิ่งที่ได้ก็คือ ข้าวก้นบาทนะครับไปช่วยเหลือผู้ที่ อ่อนแอผู้ที่ยากไร้ผู้ที่ ขาดสนนะครับ สำหรับโครงการนี้นอกจากด้านการสงเคราะห์แล้วก็ยังมีด้านอื่นๆที่ทางราชการต้องการเข้ามาสอดแทรกด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การอนุรักษ์การสวมใส่ผ้าไทย นะครับโดย ที่นี่ก็ทำเป็นโครงการตักบาตรด้วยใจสวมใส่ผ้าไทยพื้นถิ่นนะครับซึ่งวันนี้นะครับพวกเราก็ได้นำผ้าไทยที่มีอยู่มาสวมใส่กันนะครับให้เกิดความภูมิใจกับศิลปะพื้นบ้านนะครับภูมิปัญญาที่พ่อแม่ได้ ทำมาสอนมานะครับนอกจากเรื่องการ อนุรักษ์ภูมิปัญญาของไทยแล้วก็ยังต้องการนะครับให้เกิด การส่งการเรียนรู้สู่ชุมชนลูกหลานก็คือเอาลูกๆเด็กนักเรียนนะครับมาร่วมตักบาตรกับผู้ปกครองนะครับซึ่งมาเห็นที่ที่ตำบลนี้นะครับนำเด็กๆมาตักบาตรก็ขอชื่นชมนะครับว่าเราได้ฝึกหัดนะครับเยาวชนรุ่นใหม่ลูกหลานเราให้รู้จักเข้าวัดทำบุญนะครับปฏิบัติบูชานะครับเพื่อ ที่จะ สืบทอดพุทธศาสนาต่อไปนะครับนอกจาก นี้นะครับก็ยังมีการ สร้างแหล่งอาหารนะครับก็คือการปลูกผักปลูกสมุนไพรนะครับปลูกต้นไม้ต่างๆนะครับตามสถานที่ที่สมควรนะครับเพื่อที่จะเป็นแหล่งอาหารให้กับชุมชนซึ่งวันนี้เราก็ได้ร่วมกันปลูกทั้งผักสมุนไพรและต้นไม้นะครับ ส่วน นโยบายอีกอย่างหนึ่งที่ต้องการให้เกิดขึ้นนะครับของโครงการนี้ก็คือนะครับต้องการที่จะให้ พุทธศาสนิกชนคนไทยเรานะครับได้เข้ามาร่วมกันปฏิบัติบูชาก็คือเข้ามานะครับรักษาศีลนะครับเข้ามาบริจาคทานแล้วก็เข้ามาปฏิบัติภาวนาด้วยกันเพราะว่าตอนนี้นะครับหลังจากเกิดปัญหาโควิดก็ทำให้ทุกคนนะครับหวาดกลัวซึ่งกันและกันไม่กล้าเข้าหากันนะครับตอนนี้สถานการณ์โควิดก็เริ่มจะซาไปแล้วนะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ทุกคนจะได้หันหน้าเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันโดยเฉพาะในเรื่องการบำรุงพระพุทธศาสนาและที่สำคัญคือพุทธศาสนาตอนนี้นะครับก็ถูกปล่อยปละละเลยนะครับถูกปล่อยนะครับเราก็เลยหันหน้าเข้ามาช่วยกันในการที่บำรุงทางทางด้านศาสนสถานอาคารสถานที่นะครับแล้วก็